กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะจากกองร้อยทหารพรานที่ 3208 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 กองกำลังผาเมืองค่ะจัดกิจกรรม Army Barber Delivery ค่ะไปให้บริการตัดผมฟรีนะคะให้กับน้องๆหนูๆแล้วก็นักเรียนในช่วงที่ปิดเทอมแบบนี้ด้วยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปางแกอำเภอทุ่งช้าง ทางจังหวัดน่านนะคะเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในขณะที่ตัดผมเนี่ยนะคะพี่ๆทหารเขาก็พูดคุยด้วยนะคะมีการแนะนำเรื่องของการดูแลทำความสะอาดร่างกายซึ่งน้องเล็กๆเองเนี่ยยังอาจจะทำความสะอาดร่างกายไม่ได้ดีมากนักพี่ๆเขาก็แนะนำนะคะรวมถึงการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลด้วยค่ะส่งเสริมให้รู้จักการดูแลตัวเองให้สะอาดมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะนี่มีการทำท่าออกกำลังกายด้วยนะซึ่งน้องๆก็ทำตามกันน่ารักทีเดียวค่ะซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 ก็ได้จัดกิจกรรม Army Barber Delivery มาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะระหว่างทหารกับประชาชนและก็ส่งเสริมเรื่องของบทบาททหารด้วยในฐานะกำลังหลักที่ยืนเคียงข้างชุมชนและมุ่งมั่นในการทำความดีเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ